สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านรวมสาระ มีประโยชน์สุดเจ๋งจากเศษสบู่เหลือใช้มาฝากกันนะคะ เศษสบู่ที่เราเหลือใช้จากอาบน้ำที่เหลือก้อนเล็กๆ อย่านำไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของเขากันนะคะ ก่อนจะไปรับชมสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านรวมสาระด้วยนะคะ
เศษสบู่ก้อนเล็กๆนะคะ ที่เราเอาไปใช้อาบน้ำต่อไม่ได้แล้วนะคะ เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆ ได้อีกหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าสงสัยว่าเศษสบู่ก้อนเล็กๆ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ เศษสบู่นะคะ สามารถเคลือบสิ่งของได้ค่ะ หากสีทาบ้านกระเด็นไปโดนสิ่งของนะคะ ค่อนข้างจะล้างออกยากนะคะ บางทีก็ต้องซักกันหลายรอบ ดังนั้นนะคะ ให้เอาสบู่ก้อนเล็กๆค่ะ มาถูที่ผ้าหรือสิ่งของที่อยู่ในระยะที่สีสามารถกระเด็นไปโดนได้นะคะ ทาเอาไว้นะคะ ก็จะทำให้ล้างหรือซักสีออกจากสิ่งของเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ และยังช่วยเก็บเศษแก้วได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เรานำสบู่ก้อนเล็กๆที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะ มาถูลงบนพื้นที่มีเศษแก้วแตกให้ทั่วนะคะ เศษแก้วชิ้นเล็กๆเหล่านั้นก็จะเข้าไปอยู่ในก้อนสบู่จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ และยังลดแรงเสียดทานบานประตูพับได้ด้วยนะคะ ให้เรานำเศษสบู่ก้อนผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ อย่าให้เหลวจนเกินไปแล้วนำมาหยอดที่บานพับประตูที่มีเสียงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เสียงเอียดอาร์ตก็จะหายไปเลยค่ะ และเศษสบู่นะคะยังช่วยดับกลิ่นอับในกระเป๋าได้นะคะ เพียงแค่เรานะคะนำเศษสบู่ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาแพ็คลงในกระเป๋าค่ะ เอาไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะใส่ถุงตะข่ายถี่ๆค่ะ แขวนไว้ด้านในกระเป๋าทำให้กระเป๋านะคะ ไม่มีกลิ่นอับเลยนะคะ และเศษสบู่ยังป้องกันเศษดินติดซอกเล็บได้ด้วยนะคะ ก่อนเราจะลงมือขุดดินถอนหญ้าปลูกต้นไม้ ให้เรานำเศษสบู่ก้อนเล็กๆมาถูตามซอกเล็บค่ะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ เศษสบู่ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เศษดินเศษหินหรือของสกปรกเข้าไปติดอยู่ในซอกเล็บเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำสวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยล้างออกค่ะ และยังช่วยในงานช่างได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เรานำสบู่ค่ะ มาถูที่ตะปูเพื่อเคลือบผิวเอาไว้ แล้วตะปูก็จะตอกง่ายขึ้นค่ะ ไม่ทำให้เนื้อไม้แตกขณะใช้ค้อนตอกเลยนะคะ และยังช่วยปรับรองเท้าหนังให้นุ่มใส่สบายได้ด้วยค่ะ เพียงแค่เรานะคะนำก้อนสบู่ที่ไม่ใช้แล้วมาถูด้านในของรองเท้านะคะ สบู่จะช่วยปรับหนังที่แข็งให้นุ่มลงค่ะ กลายเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากขึ้นเลยค่ะ แล้วยังช่วยถอดแหวนแน่นๆออกอย่างง่ายด้วยนะคะ โดยวิธีการง่ายๆค่ะ แค่ใช้สบู่ถูไปรอบๆแหวนและนิ้วของเรานะคะ แล้วค่อยๆขยับแหวนทีละนิดค่ะ แหวนก็จะถูกถอดออกจากนิ้วอย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วยังช่วยปลดล็อกซิปฝืดๆให้ลื่นและรูดง่ายได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากแก้ปัญหาด้วยการตัดเสื้อผ้าตัวโปรดทิ้งไปนะคะ เพียงเพราะปัญหาซิปรูดออกยาก เราแนะนำให้ใช้สบู่ถูลงบริเวณรางซิปให้ทั่ว รูดเบาๆ ซิปก็จะรูดขึ้นง่ายนะคะ แต่ก่อนจะนำมาใส่อย่าลืมล้างคราบสบู่ออกด้วยนะคะ และเศษสบู่เก่าๆพวกนี้นะคะ ยังสามารถช่วยลอกวอลเปเปอร์เก่าทิ้งได้ด้วยค่ะ เพียงนำเศษสบู่นะคะ มาละลายในน้ำร้อนให้เป็นเนื้อเดียวกัน นอกจากนั้นนะคะนำไปทาที่ผนัง ก็จะสามารถดึงวอลเปเปอร์ออกได้สบายๆ ไม่ต้องเสียเวลางัดแงะเลยค่ะ หรือเราจะนำเศษสบู่พวกนี้ไปรีไซเคิลเป็นสบู่เหลวก็ได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าจะทิ้งเศษสบู่ก็เสียดายนะคะ ให้รวบรวมสบู่ก้อนชิ้นเล็กชิ้นน้อยในบ้านมาให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วสับหรือขูดเป็นฝอยชิ้นเล็กๆนะคะนำไปต้มกับน้ำมันมะพร้าว1ช้อนโต๊ะ และน้ำสะอาด2แกลลอน คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี แล้วเทใส่ขวดปั๊มก่อนนำไปใช้งานได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังใช้เช็ดกระจกลดความมัวจากไอน้ำได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เรานำสบู่ค่ะที่ไม่ใช้แล้วมาถูบนกระจก แล้วใช้ผ้าขนหนูเนื้อนุ่มๆนะคะ เช็ดออกกระจกก็จะกลับมาเงางามเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอาบน้ำตอนไหนก็ไม่มีรอยไอน้ำเกาะอีกต่อไปนะคะ นึกไม่ถึงกันเลยใช่ไหมคะว่าสบู่ก้อนเก่าๆเหลือใช้จะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ หากบ้านไหนที่มีสบู่ก้อนเล็กๆเหลือใช้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ลองนำกลับมาใช้ประโยชน์ อย่างที่แม่บ้านรวมสาระนำมาแนะนำในวันนี้ดูนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสำหรับวันนี้แม่บ้านรวมสาระขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ